ยิงมันยิงมันเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
พวกแมลงวัน
ยิง ยิงนัดเดียวอ่ะขึ้นหนึ่งหายพ่อต้องสองสามนัดอ่ะต้องสามนัดอ่ะ
เอาลูกสอง โล่งให้
เอารถถังขยับรถถังขยับแล้ว
ยิงอย่างมันเลย
กระสุนจะหมด
รถถังขยับแล้วดีเลยดิครับดีเลยดิครับขึ้นไปพังครับปต ก็ก็ไปไปปล่อยตัวได้ ไป
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องแตมมี่วิว วันนี้เราจะมาเล่นเกมป้องกันเมืองจากอะไรนะ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์สัตว์ประหลาด โอเค โอ้โห แต่ปืนทำไมปืนพ่อมันดูกระล้องเงี้ย Let's go สอนด้วย
มา
Let's go
อ่ะ Let's go กด E กด E เป็นการเก็บของ
กด E เป็นการเก็บของ โอ้โห อ๋อ อันนี้เศษ เศษเนี้ย ตัวนี้อ่ะที่เราต้องยิง
ใช่แต่พ่อเขาไม่ได้ให้ยิงปืน
เขายิงอะไรอ่ะ
ขึ้นมาบนบันไดดิ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห มันกระสุน
กล่องกระสุนนะอันนี้คือกล่องกระสุนช่วยกล่อง
แล้วปืนพวกนี้ยิงไม่โดนเหรอ
ยิงยิงเลือดเลือดลดนิดเดียวอ่ะ ก็ของใครของมัน
โอเคโอเค
ของใครก่อนมัน ว่าจะเปิดกล่องนี้ก่อนเพราะต้องเก็บของจะไม่ได้
อ๋อพ่อ
แต่ขึ้นว่าควรขโมยของ
โอเค ยิงเลย โห ยิงไม่โดนเลยลูก กระสุน ใช้ปืนสั้นยิงไม่ได้เหรอ
เลือดไม่ค่อยลดเราต้องไปยิงไกลๆ
โอ้โห
ถึงไหมอ่ะโต๊ะต้น
ไม่น่าจะถึง เดี๋ยวพ่อเติมกระสุนของพ่อเองก่อน
ไม่ใช่เติมกระสุนของอันนี้
เติมกระสุนปืนใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่ ก็
อ๋อ มีเจ็ดนัด เลื่อนยังไงอะ
เออกดเตือนเออหันกล้องหันไปหันมา
โอเค แล้วยิงกดอะไรอะ
หันหันหัน หันกล้องกดคลิกคลิกนั้น
โอเค
คลิกตรงกระสุนก่อน
ของพ่อกดตรงนี้
คลิกตรงกระสุนก่อนพ่อ
คลิกตรงกระสุน
กดนี้ ตุ่ม
ไม่โดน
ขอเก็บกล่องก่อน มันมีของอีกหลายอย่าง
โดน โดนก็รัวเลยเจ็ดนัด
จะขออันข้างๆของพ่อนะ
หมด กระสุนหมด
ขออันข้างๆของพ่อนะ พ่อมีการซื้อกระสุนกระสุนใหม่ด้วย
โอ้โห ดูรอเติมกันหมดเลย โอ้กระสุนยังไม่เต็มเลย เราดูคนนั้นก็ยิงแม่นเหมือนกันนะเนี่ย พี่แตมยิงดูหน่อยสิ
เดี๋ยวนี้เป็นกระสุนสามนัด ยิงยิงยิงออกมาสามนัด งัง ต้องเล็ง
โอ้โหพ่อไปฉกกระสุนมาเยอะๆได้ไหม
ได้
แล้วค่อยยิงทีเดียวพ่อเปิดกล่องนี้ด้วย
พ่อพ่อจบแล้วพ่อหมดแล้ว
เอ้า
จบแล้วลงมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงก่อน
ไม่ต้องยิงแล้วดูเวลาดิ ไม่ต้องยิงแล้วพ่อบอสมันตายแล้ว
ก็พอขอเก็บเรเวลหน่อยสิ
ไม่ไม่ใช่เวลมันเอาไว้ซื้อตังค์เดี๋ยวประตูปิดเดี๋ยวประตูปิดพ่อ
ต้องรีบเข้ารูเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้โหดูกระสุนโอ้ประตูจะปิดแล้ว โอเค
พ่อไม่เป็นไรนะ พ่อพ่อดูแต่พ่อ
อันนี้เหรอรับเงิน
ได้ไหม ไม่ใช่รับเงิน
อ้าว ทำไมพ่อไม่เห็นได้เลยอะ
พ่อลองไปซื้อในนั้นดิ พ่อล่ะ พ่อพ่อลองดูตรงนี้ดิ เงินเพิ่มค่ะ
โอ้โหห้าเองเนี่ยนะ
ได้ทีละค่ะ
เหรอ แล้ว แล้วพ่อจะหาปืนยังไงอะ ปืนแบบพี่จำเท่าไหร่อะโอ้โหหนึ่งร้อยเนี่ยนะ
ใช่
ของพ่อได้ทีละห้าเอง
เราซื้อไปตั้งนานแล้วแหละ อันนี้แค่สิบอันนี้
อันนี้สิบ อันนี้คืออะไรอะ
หนึ่งร้อย แม็กกระสุน ถ้ากระสุนเราหมดสามารถมาเติมได้ที่นี่แต่มันก็ใช้เงิน
โอเค พอ เจอตัวอะไรดี เจอสัตว์ประหลาดพีระมิดแล้วกัน
สัปดาห์พีระมิดสัปดาห์
แล้วพี่แตมเคยเคยไปวิ่งในเมืองไหม
เฮ้ย
เป็นไงมั่ง
มีระเบิดด้วยระวังระเบิดนะระเบิดพอเราเข้าใกล้ระเบิดอะระเบิดมันก็จะลอยขึ้นแล้วพุ่งมาหาเรา
ข้างล่างก็มีเนี่ยกล่องเก็บอะไรเยอะแยะไปหมด
เพราะเขามีเวลา เขามีเวลาให้ให้เราเก็บกล่องกระสุนน่ะ
อ๋องั้นพ่อเก็บกระสุนเยอะๆเลยแล้วกัน
ก็ใช่
อ๋อทุกคนก็จะเก็บกระสุนไปยิงข้างบนนั้นกันใช่ไหม
ใช่หรือว่าต้องเก็บจากข้างล่างแล้วไปเก็บแยกเก็บข้างบนก็ได้
อ๋อพ่อถึงว่าข้างบนสองกล่องมันดูไม่น่าจะพอทันนะ
มีมีมีอย่างอื่นคือมันจะมีแบ็ค แม็กอันที่สองหรือว่าเราซื้อหนึ่งร้อยมามันต้องตายโยนแม็กออกมาให้
โอ้ทำไม
โยนแม็กกระสุนออกมาให้อ่ะ
ทำไมป้อมปืนเราไม่เห็นมีคนมาอยู่เลยแต่ว่าคนเขาได้ damage เขามีป้อมปืนตรงนู้นด้วยพี่แตม มีป้อมปืนข้างหน้าด้วยนะนะเขายิงอยู่ข้างหน้าเห็นปะ
ฮะ โอ้ใช่
เรายิงซะไกลเลย หกสิบกว่านัดต้องยิงเสาแดงๆก่อนเนาะ
ใช่ถึงจะยิงตัวมันได้เพราะมันมีโล่กัน เดี๋ยวดำลองพ่อยิงเสาแดงๆนะแต่ความจริงให้ใช้ปืนพก หรือติดตัวแต่ยิงง่ายกว่า
โอ้โหแต่มันยิงยากก็เกิน
พ่อพ่อพ่อต้องใช้ปืนติดตัวถึงจะยิงง่ายกว่า ต้องใช้ปืนติดตัว
โดนไหม
โดนรถ
โอ้มันไกลอ่ะลูก
โอเคพ่อเร็ว
แต่โดนอยู่นะ
เช็คเช็ค พ่อเร็วมา มา let's go
เดี๋ยวพ่อต้องวัดระยะก่อน รอบหน้าเราไปอยู่ข้างหน้าหน่อยไหมนี่มันไกลเกินอ่ะ
โดนไหม โอเคโดนเต็มเต็ม
พ่อลองยิงเทสดูก่อน
กระสุนมันมีแต่อาจหาได้
อ้าวได้ละ ยิงไปดูดิ โอเคถือว่าโดนเพราะไปยิงตรงยอดมันเกินไป หกสิบนัดรัวเลยพ่อ
พ่อไอตัวนี้ตามชอบเลยพ่อ ไอตัวเสาสัญญาณเนี่ย
แถวนี้มันมีสัตว์ประหลาดเยอะเหมือนกันนะแต่ของพ่อมันปืนสั้นไง
แต่พ่อไม่เป็นไร มันมีมันมีปืนใหม่อ่ะหนึ่งร้อย
เดี๋ยวพ่อเก็บตังค์ให้ครบ
แล้วต้องมีกระสุนใหม่ให้ซื้อด้วยร้านขายกระสุนใช้เงิน
โอ้โหดูบันไดซะก่อน ไม่สมดุลเลย
ทำไมบันไดมันไททันจังอ่ะ
ใหญ่จังเนี่ยไททัน
ใช่ ถ้าสัตว์ประหลาดมันปีนขึ้นมายิงเราเหรอ งง สัตว์ประหลาดมันมีขาที่ บินเหรอ
โดนอยู่แล้วล่ะใกล้ๆอย่างเงี้ย โอ้โหโดนเลย
แค่ใช้ปืนสั้นยิงยังได้อ่ะ อ๋อมีคนมาแย่งแต่ยิง
เดี๋ยวพี่ตามมาปืนพ่อก็ได้
มาขอขอขอ
เดี๋ยวนั่ง
อุตส่าห์เก็บกระสุนมา
พ่อขอยิงในนี้อ่ะ
ขอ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 มั่งแต่ไม่ได้ยิงแต่ต้องการเงินเงินเต็มหมด
โอเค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 
อ๋อเงินเต็มหมดปั๊บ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 
โอเคหมดละ
เป้ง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 
บุกเข้าฐานเขาเลยได้ไหมเขาโห
บุกเขาได้
อ๋อพ่อเห็นละมันมีระเบิดอยู่แดงๆ
ใช่ นั่นแหละ
พ่อเอาปืนพกบุกเข้าไปเลยดีกว่า
แต่ต้องยิงระเบิดได้ใต้เงินนะ
ยิงระเบิดพวกนี้ได้เงินเหรอ
ใช่ แต่ก็เคยมันไล่ยิงระเบิดเล่นอะ ฟาร์มเงินอะไล่ยิงระเบิดอะ
โหแต่ปืนพ่อปืนปืนสั้นพ่อเบามาก
ก็พอได้นะ เข้าไปยิงแบบระยะประชิดเลยดีกว่า
โอ้ย
เข้าไปยิงแบบระยะประชิดดีสุด แต่ถ้าเราวางตัวไว้เยอะๆ
โอ้โหเลเซอร์มันไล่ยิงพ่อ
จะมาช่วยแล้วปิ้วปิ้ว
โอ้ยอือหือ
ปิ้ว
ยิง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 
ใจกลางสุดเพราะไม่ได้ให้ยิงนอกให้ยิงใจกลางเข้ามาลึกๆเรายิง
ก็ไหนๆก็มาแล้วพ่อก็เข้ามาเลย พ่อเข้ามาตรงที่เขาผลิต โอ้ยโรงงานผลิตดูได้ อี เอ็กซ์ พี นี่ไงอ้าวก็อยู่กับพี่แตมนี่ไง
แล้วต้องอยู่ ไม่เจ็บ
โอ้ได้เงินได้เงินมันเลยลูก
พ่อครั้งหน้าเรามาแปะอย่างนี้ดีกว่าไหมเนี่ย
ทะลวงเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทะลวงง่ายแค่พามันอ่ะ แล้วก็ทะลวงมาฟาร์มเงินเลยอ่ะ
ใช่โอ้โหดูพ่ออะไรยิงอันนี้แตกหมดเลย
แต่มายิงแตกเกลี้ยงเลย
โอ้ดู ได้อันดับด้วยพี่แจม
ได้ตับอะไร
พ่อเขาบอกว่าพ่อติดอันดับได้เงินเพิ่ม
แล้วเราติดอันดับ ติดอันดับที่ห้า
โอ้โหถ้ามีปืนดีๆนะสุดเลยลูก
นี่แน่นี่แน่
เรามัน
อย่างก็พัง
โอ้โหยิงปืนใหญ่ทำไมเราบุกเข้ามาพี่แจมเข้ามาใจกลางเลยนี่พ่อเจอใจกลางแล้ว ตามมานะมันแค่โรงผลิตลูก เราก็มาถึงห้องหัวใจเขาเลย
ไหน
นี่ไง โอ้แต่ยิงไม่เข้าเลยลูก
ไหน
สงสัยต้องใช้ปืนใหญ่ยิง เราพังห้องเดิมมาแหละ
พ่อครับกลับมาห้องเดิมก่อนอยากแต่อยากไปพัง
โอ้โหเละเละเอาให้เหี้ยนเลย
พ่อครับจะจะไปพังห้องจุดใจกลางได้ พ่อมาช่วย
ไปเข้าไป
พังห้องจุดใจกลางให้หน่อย
ปืนพี่แตมเอาไหวไหม
เอาไหวมั้ง
ปืนพ่อไม่มี damage เลยลูก เลือดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้โหพ่อจะสวยพ่อพ่อช่วยแล้วไงกระสุนจะหมด
มีคน มีคนอยู่เหมือนกันนะ
คนอยู่ไหน
พ่อเห็นคนกระโดดไปกลับฐาน
พ่อยิงไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้ตึกพวกนี้ก็ยิงพังได้นะเนี่ยทำเล่นไป
ใช่
แต่ปืนพ่อมันเบาไงมันต้องเข้าไปใกล้ๆ
แล้วก็ แล้วปืนใหม่แต่ต่ออันนี้แล้วด้วยอ่ะ กระสุนหมด แล้วขอไปเปิดกล่องหากระสุนของปืนนี้ก่อนแล้วกันนะ
ต้องซื้อกระสุนใส่ด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ต้องซื้อ ของของหนึ่งร้อยอ่ะไม่ต้องซื้อ
สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ ไปซื้อของก่อนดีกว่าไหม
ไม่ต้องนะ
ฆ่าตัวตายดีกว่าไหมวิ่งไปพ่อกลัวไม่ทันอ่ะ แต่ยี่สิบวิพ่อโดนระเบิดเลยแล้วกัน มาเลยระเบิดเร็วๆอ้าวไม่ตายอีก
ไม่ชนแล้วจะมี
โอ้เก้าวิ พ่อว่าพ่อวิ่งกลับไปที่นั้นไม่ทันแน่เลย
ไม่ต้องหรอกเพราะมันวาร์ปให้อยู่แล้วแหละมัน reset ให้
แล้วไม่บอก กระสุนพ่อเหลือสิบสี่นัดละ
ทิ้งเล่นไปก่อนจะได้ถ้าเวลาหมดอ่ะ เดี๋ยวจะฆ่าแหละเป่ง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 
แล้วครั้งแล้วลูกให้พ่อวิ่งทำไม
เดือด
ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย